It has to be. We're missing something.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ติดเมีย ตอนนี้นะครับมาอยู่ในทางที่จะพาไปหาชัมบาร่าแล้วนะครับแล้วบอกว่านี่แหละคือกุญแจที่จะพาไปหาสิ่งนั้น แต่ มันคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะลงมาแล้วแบบ คืออะไรไม่รู้ แต่ได้ไหมกุญแจ เอ๊ะเดี๋ยวนะ วู้ มีรูตรงนั้น เรซินเหรอ ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่น่าสนใจครับ โอ้โห dagger ทุกอัน เอ้ย อันนี้ต้องหมุนลง อ่ะ ต้องหมุนลงให้หมด ใช่ไหม ใช่เหอะ มีบางอย่างขยับ นั่นไง
What?
อะไรข้างหลัง ดูนะ คอยดูนะ มันอยู่ทางนี้
Son of a bitch.
อีกเลวเอ้ย
Just stay behind me.
อยู่ข้างหลังผมไว้ มันอยู่นี่
Drop the gun.
ทิ้ง ปืน
Do it!
ทำเดี๋ยวนี้
Stay back!
อย่า ถอยไป ถอย
Shit.
โอ้โห เอ็งเหรอ
I should have killed you myself when I had the chance.
ฉันควรจะฆ่าแกด้วยตัวฉัน
Not a mistake I will make twice.
เองเมื่อมีโอกาส ฉันจะไม่ทำให้เกิดความผิดพลาดชั้นสอง ถอย
Pull the trigger, little one. See how long you live.
ทำไม ถ้ายิงปุ๊บเราก็ตาย เอาไงล่ะ
You will open the passage to Shambhala.
เปิดประตูไปหาเชมบาระไปตายซะไป
Go to hell.
Are you a student of history, Mr. Drake?
คุณเป็นนักเรียน ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคุณเดรก
I've read a book or two.
ผมเคยอ่านหนังสืออยู่2 เล่ม
Genghis Khan, Hitler,
เจงกิสคาน
Stalin,
ฮิตเลอร์ ส ตาลินโพพอต
Pol Pot. They were all great men.
คนเหล่านั้นเป็น คนยอดเยี่ยม
But do you know why they prevailed?
แล้วรู้ไหมเขาพลาดตรงไหน
I'm sure you're gonna tell us.
Because they had the will
ไหนบอกสิเพราะ ว่า
to do what other men would not.
เขาไม่กล้าทำในสิ่งที่
Compassion is the enemy.
เขาพลาดหวังคนอื่นมาใคร
Mercy defeats us. Now, unless you wish to test me still further, you will drop your weapons!
ความอ่อนแอ นั้นเกิดจากการที่เราให้ อภัยศัตรูไหนถ้าเกิดสมมติว่า กวนตีนผมอีกผมยิงทิ้งแน่
Do it.
เปิดฮะ ทิ้งปืน
Kick them away.
เตะปืนออกไปด้วย
So,
แล้ว
you have tested my will.
คุณน่ะได้ มากวนประสาท
Now it is my turn to test yours.
ผม คุณน่ะเทสผมคราวนี้ผมเทสคุณบ้าง
Killing us won't get you anywhere.
Killing him, yes.
ฆ่าพวกเราก็ไม่เป็นเท่าไหร่
But you?
ฆ่า เขาไม่แต่ถ้าเกิด
You hurt her. You get nothing from me.
ฆ่า เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำอะไร
Well, then it appears we are at a stalemate.
เธอคุณจะไม่ได้อะไรจากผม
Unless I add another pawn to the board.
หรือจะให้ผมเพิ่มหมากตัวอีกตัวเข้ามาแทน
Shit.
เชี่ยเอ้ย
Get your hands off me.
เอาออกไปแล้วมือแกสกปรก
Now, one we will use as a lesson,
เอาละ งั้นก็หา
other we will use as incentive to cooperate. You choose.
This is bullshit, Nate.
งั้นยังไง
Yeah, don't play into his game.
อย่าไปเล่นกับ เขาเลยเนท
You want my help, you let them go.
แล้วยังไงอ่ะถ้า
This is not a negotiation!
เกิดช่วยแล้วยังไงนี่ไม่ใช่การต่อรอง
Who would you sacrifice?
อยากจะสละชีวิตใครอยากจะช่วยใคร
This one, you want to save this one?
คนนี้หรือคนนั้นเอาคนไหน
Or maybe this one?
ดีให้เลือกสิ
You know what, enough of this shit. All right, quit the theatrics.
พอ งั้นก็ยังไง เลิกเลย
Do what you want.
ฉันดูฉันจะทำตามที่แกบอกก็ได้ไม่ต้องมาต่อรองอะไรงี่เง่าอยากรู้ใช่ไหมนี่จัดให้ อะ
Calm down.
ปัญญาอ่อนและใจเย็นนี่ ดู เก็บมาต้องไกลจุดไฟ
You, asswipe.
แก ล่ะ
Give me your lighter.
เอาไฟแช็กมาดิ แค่นั้นแหละลีลาอยู่นั่นน่ะ จุดปุ๊บ ฮู้ ว้าว งดงาม มันคืออะไรเนี่ย โอ้สัญลักษณ์ดวงไฟครับ มีดสุดท้าย ว้าว โอ้โห
Holy crap.
สุดยอด
What is this?
อะไรเนี่ย
How should I know?
Find a way across and fix it!
ผมจะรู้ได้ยังไง หาทางข้าม จัดการ เอ้ย
Take him with you.
เอามันไปด้วย
Maybe this time it will get done right.
คราวเนี้ยหวังว่าจะทำ อะไรถูกต้องนะ
Oh, and Mr. Drake.
อ้อแล้วคุณเรก
Don't try anything clever.
อย่าพยายามอวดฉลาดล่ะ เอาแล้วไงเมียทั้งสองตกเป็นตัวประกัน เอานักโบราณคดีสองคนไป
After you.
ลงไปก่อนเลย
Backstabbing son of a bitch.
ไอ้พวกแทงข้างหลัง
Yeah, well, I learned from the best, didn't I? Get a move on.
ไอ้ชาติชั่วใช่ฉันเรียนมาจากคนที่เก่งที่สุดจริง ไหม
First, darling. Yeah, big man with that gun, aren't you?
ไปเลย ยาหยี ได้ จำได้ไว้ว่าเคยสาบาน ต่อเก้าอี้รถไฟแข็งๆสี
Try to keep up.
แดงว่า
I'm keeping up.
จะ
I'm letting you go first.
ฆ่ามันให้ได้ถ้ามีโอกาส พร้อมปล่อยใช่ไหมขอให้คิดถูกเอ้ย อู้ เอาละเอาละเอาละ ตึงละงานนี้ตึงมา เย้
Hold on. Wait for me.
เดี๋ยวรอก่อน
Daddy's got a gun.
อย่าไป ไกลนะ
I can't believe Lazarevich hasn't killed you yet.
พ่อมึงมีปืนอยู่นะ ฮะ
Give me a boost, buddy.
ปากอย่างนี้นี่ทำไมลาซาเชลบีไม่ฆ่าแกทิ้งตั้งแต่แรกวะฮะ
There we go. Oh, look out, it's a stone's throw.
เออ โอ้ถอยไปหน่อยสิเดี๋ยวผลักหินให้
Sorry.
โทษ ที
Is that blocking your path?
Glad you find this so funny.
<laughs> อารมณ์ขันเยอะจังนะเดี๋ยวรอด้วย
Wait for me!
ดี
Sorry about that.
Great.
What's wrong, mate?
โดดถึงไหมเอ้ยโดดก็โดดวะ
There you go, sweetheart.
มาเลยจะยอดยาหยี ถีบต่อเลยไปข้างหน้าไป
Get ahead of me.
น่า อย่านะ เจอมีดเจอหินเจออะไรมีโอกาส ยิงแม่งทิ้งเลย
You better not be leading me into a dead end.
หวังว่าจะไม่พาฉันไปทางตัน นะ
I don't think you're going to get your stomach through there.
โอ้อ้วนขนาดนั้นยังแทรกตัวเข้าไปได้อีกเหรอมึง แซะกูทุกคำเลยนะไอ้ฟลิน ครับ มีของทำตกไว้เหรอ เป็นหัวรูปปั้นที่หักครับ
Help me move this.
ช่วยขยับหน่อย สิ
Aye, aye.
ได้
Okay, teamwork.
โอ้ทีมเวิร์กสวยใช่ไหมล่ะนึกถึงว่าเก่าๆเลยจริงไหม
Just like the good old days, eh?
วันไหนของ ไปไหนอะ อ่ะลง เฮ้ย ไปต่อ โอ้โห ลื่นนะนั่นน่ะน้ำ ระวังตะไคร่เนทระวังตะไคร่ ที่นี่บูชามีสัก โอ้ยมีสามเหลี่ยมใช่ไหมเนี่ย
Now, how did they get that cart there?
Cares, we just have to get up high.
แล้ว
It's like Stonehenge, isn't it?
ทำไมถึงมีรถอยู่ที่นี่
No. Help me push this.
เหมือนมีทางเข้าตรงนี้นะครับอ่ะ ป่ะ แล้วก็ดัน ไม่ได้ดูวิวเลยไหนวิวสวยไหมมันสวยมากนะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมขอชื่นชมคนออกแบบแม็กไอออกแบบฉากจริงๆ
Come on, girly girl.
ฟีลลิ่งมันได้เลย
There you go.
Statue of your mom.
อ๋อ โอ้นี่รูปปั้นแม่นายเหรอ <laughs> นะครับ อ่าฮะ ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้อ่ะด้านหลังก็ได้เฮ้ย
Oh, look, it's a life-size statue of your ego.
โอ้ ดูสิ เหมือนรูปปั้นขนาดใหญ่เท่าอีโก้ของนายเลยเฮ้อ เยี่ยม แล้วไงต่อเนี่ย ทางนี้เหรอ โดดเกาะโลดเฮ้ย เกาะไม่ได้ไอ้ทำไมงี้ไม่เกาะวะ โดดไปทางซ้ายมั้ง ถึงไหมวะ เฮ้ย ถึงแหละ ถึงครับ ถึง สบาย
Hope you can make that jump on your own. I sure as hell am not going to help you.
If you can do it, I can. Little help, little help.
เอ้ย
Never mind, just kidding.
โถ่เอ้ย น่าจะล่วงตายไปเลย ขอสมบัติหน่อย ตรงนี้มีของดี วับแวบอย่างนี้ อะไรเอ่ย โอ้โห ปลาคู่ โลโก้ปลาคู่ Eight Emblem Pendant ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไรครับ ผมไม่รู้จักเรื่องประวัติศาสตร์ ผมไม่เก่งเรื่องนี้ ไม่ใช่อย่าว่าเก่ง ไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า เป็นว่าช่างมัน เอาละ
All right, let's open it up.
เปิดมันสิ
They say, behind a door is another door.
ใช่อย่างที่เขาว่ากันไว้ หลังประตูย่อมมีประตู
Okay.
อ่าฮะ
So what do you have to do? What do we have to do?
แล้วเราต้องทำไงต่อ
Just wait here. As usual, I'll take care of everything.
รอตรง นี้แหละ เหมือนเดิมเนาะ
Would you?
เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเองจริงไหม
What?
อะไร
Those symbols.
ดูสัญลักษณ์สิ
No, those symbols.
มันมีสัญลักษณ์อยู่ด้วยอ่ะ ใช่ครับ ดูทรงแล้วคงต้องหมุนสัญลักษณ์ใช่ไหมนี่อะไรเนี่ย แล้ว อันนี้คือ Endless Knot เชือกปมไม่สิ้นสุดกับชินตามณีสโตน ซีกนี้คือ Endless Knot ซีกนี้คือชินตามณีสโตน อันนี้คือ Dagger อันนี้คือที่หมุน เหมือนยังเปิดไม่ได้ เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่าง Endless Dagger สัญลักษณ์ข้างบน ถูกไหม 1 2 3 ไม่ถูก ขึ้นสิครับ รออะไร แล้ว หมุน
Such a little book, such big cylinders.
หนังสือเล่มเล็กจัง บอกของซะใหญ่เชียว หมุน1สเต็ป ใช่ปะวะ
As the world turns, so does my boredom.
ดาดาดา
Could you hurry up?
รอให้โลกหมุนไปเบื่อจะตายหาแล้วเร็วหน่อยได้ไหม
Trying to concentrate.
เงียบนะกำลังใช้สมาธิอยู่ แหวะจัง สรุปแล้วอะไรมันถูกอยู่แล้วใช่ไหมมันหมุนทำไมวะเนี่ย หรือหมุนผิดด้าน อ่าฮะ อ่าฮะนี่ถูกแล้วครับต่อไปอันที่สองก็ เป็นแบบนี้มอม้าอันที่สามเป็นสระโอ อันที่สามถูกอยู่แล้ว
Come on, mate. We haven't got all day. Wouldn't want to piss off Lazarevic now, would we?
เร็ว เข้ามีเวลาทั้งวัน นะ
Do me a favor, Flynn. Shoot my ears off, please.
พูด <laughs> ช่วยบางอย่างได้ไหมฟลินต์ยิงหูกูทิ้งทีเถอะฟังมึงแล้วรำคาญมากเลย <laughs> อ่าฮะมอม้าหัวตัดเอ้ยมอม้าท้ายตัดครับก็ถูกคนนี้ว่ะ ถ้ามอม้าท้ายตัดถูกแล้ว อันนี้ไม่ถูก อันนี้ไม่ถูกอันนี้ต้องเป็นด้านนี้ น่าจะอันนี้แหละใช่ไหมใช่ป่าวะ ใช่ไหม แล้วอันสุดท้ายก็ ยึกยึกหมุนยึกยึกกลมยึกยึกกลมยึกยึกกลม อุ้ยขอโทษ แล้วก็ยึกยึกกลมยึกไม่ใช่อันนี้อีกอันนึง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 อันนี้แหละเรียบร้อย
That should do it.
น่าจะได้แล้วแหละ
What's that? Just came out the floor.
มีบางอย่างผุดขึ้นมาจากพื้นน่ะอะไร อ่ะ
Come on, make yourself useful.
มาทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยสิ โอ้ย
Yeah. What are we grinding wheat?
นี่อะไรอ่ะ
What is this?
บดข้าวเหรอ
There we go.
เอาละ ดูซิว่าเป็นยังไงเสียงเหมือนน้ำนะ
Sounds like water.
ใช่อ้วกออกมาด้วย โอ้น้ำไหลทุกที่เลยครับ ว้า
Oh, crap.
เรียบร้อย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What the hell are these things?
มันคือตัวอะไรอะนั่นน่ะ
Flynn, I'm gonna need a gun. No way!
ลินฉันต้องการ ปืนไม่มีทางไม่มีเวลาแล้ว
No time to argue!
เว้ย
Right here!
เอาก็เอา อูเยอะ3ตัวเลยโย่ วิ่งยิง วิ่งยิงวิ่งยิง ไม่เล็งแล้ววิ่งยิงเอ้ยวิ่งยิงเว้ยวิ่งยิง โอ้ยโอ้โหเข้าหมัดเข้าหมัดเลย อุ้ยงานงอก โอ้ยโอ้ยมาต่อยเลยทำไมวะไอคนที่คนต่อยคือคนโน้น ตัวอะไรวะเนี่ยมันตัวอะไร โอ้โดนควิดชิบหายเลยหลบเอ้ยหลบอีกเอ้ย quick time event โคตรจะไม่เก่งเลย หมดหมุดหมดหมุดไอ้ลองหัว เฮ้ย ไอ้หลบได้ โอ้โห ยิงกันจนแบบ เฮ้ยเฮ้ยโดนชาร์จอย่า quick time event ตอนนี้อย่าเอ้ยอย่า โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้คุณจะขอบใจดิมเนี่ย
Hold him.
อย่า จับตัวมันไว้ โอ้
What the hell are those things?
มันคือดูตัวอะไรนั่นน่ะ ฮะ
What?
ฮะคน
Scarecrows. Guardians to frighten trespassers.
ก็พวกคุณไล่กาผู้
Yeah?
ปกป้องเพื่อไล่คนอื่นออกไปแม่งเอ้ยเล่นซะกูเกือบตาย
Well, it's bloody effective. Zarovich,
เดี๋ยว
I've done what you asked.
ผมทำสิ่งที่คุณบอกแล้วปล่อย
Let them go.
Always bargaining.
พวกเขาไป
But you have played your last
ต่อรองตลอดเวลา
and lost.
แล้วนายก็เล่นไพ่ไปสุดท้ายแพ
Looks like it's the end of the road, mate.
้ นี่ทางจบแล้วนะ พวกไม่
Not yet. I want him to see Shambhala
ใช่ตอนนี้ ฉันต้องการให้เขาเห็นชัมบาล่า
and die knowing that I have taken it from him.
แล้วก็ตายด้วยเหตุผลที่รู้ว่ามันจะถูกพรากไปจากเขาเปิดประตู
Open the gate!
แสดงว่าไอ้ชุดขนสัตว์นั่นมันเป็นการเดียนจริงๆเป็นคนครับผม สรุปแล้ว มันแข็งแกร่งจังวะ โอ้ว้าว โอ้ โห โอ้โห เฮ้ย สวยมาก ยังกระหลุดมาอีกใบอ้อมหนึ่ง
Now,
นี่แหละ
you have been a thorn in my side for far too long.
นายอยู่ข้างฉันมานานเกินไปแล้วคุกเข่า
On your knees.
Hey, Zoran, we had a deal.
โซเรน
I do not suffer traitors.
แล้ว ผม
Oh, right, so I suppose you know exactly where to find the stone then, won't be needing me.
ต้องการคนทรยศอ๋อ ใช่ แล้ว ก็ โอเคคุณสามารถหาหินได้แล้วโดยไม่ต้องการผมจริงไหม
Thanks.
ขอบใจ
On your knees!
คุกเข่า ไม่คุกโว้ยเออ
What is this?
อะไรเนี่ย อู้ เฮ้ย
Fire, you fools!
เฮ้ย ยิง บ้าจริงอะโอ้โห ยิงเถอะสั้น ไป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 โอ้โห
Onto the bridge!
ไอ้ที่สะพาน โอ้เรื่องระทึกสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ chapter 25บอกเฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอเควิ่งก่อนก็ได้วะเอ้ยมันคืออะไรสวรรค์ที่แตกหักสวรรค์ที่แตกหักทุกอย่างที่พังทลายที่หายยาแอะ ตาย โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่มันมาที่ชัมบาร่าแชงกรีล่าเลยละครับขอบคุณมากครับผมที่ติดตามและตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าตอนนี้โอ้โหมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยครับผมแล้วเราได้ช่วยเมียสองคนกลับเข้ามาแล้วอยู่ในอ้อมอกที่รักหรือว่ามันจะถีบกูตายวะเนี่ยโอเคครับผมแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ